สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องของคนรักรถที่รวมทุกรีวิวทุกรุ่นใหม่และทุกเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลกเอาไว้ที่นี่ ถ้าคุณกำลังมองหากระบะที่แข็งแกร่ง ทนทานลุยได้ทุกเส้นทางแต่ก็ยังมาพร้อมความล้ำสมัยและดีไซน์ที่โดดเด่น วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก มากับรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ D-Max เอาไว้ได้ครบถ้วนกระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์ดุดันรับกับไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวที่ให้ความรู้สึกล้ำสมัย บังโคลนหน้าและฝากระโปรงได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่ชัดเจนและกล้ามเนื้อกว่าเดิม เพิ่มความสปอร์ตและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ด้านข้างตัวรถมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่ดูเท่ลงตัวกับซุ้มล้อสีดำด้าน มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมในภาพรวมของรถ เส้นสายลำตัวรถถูกปรับใหม่ให้ดูทันสมัยและพุ่งทะยานยิ่งขึ้น ตอบโจทย์ทั้งงานใช้งานและภาพลักษณ์ของผู้ขับขี่ ด้านหลังของ D-Max รุ่นใหม่นี้มีไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ดีไซน์ให้แสงสว่างสวยงามและชัดเจนมากขึ้นเมื่อขับในเวลากลางคืน ฝากระบะท้ายมีระบบผ่อนแรงในการเปิดปิดพร้อมโลโก้ Isuzu เด่นชัดตรงกลางพร้อมกับกันชนท้ายที่รับกับตัวถังอย่างกลมกลืน มีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังที่ทำงานร่วมกับระบบช่วยจอดแบบอัตโนมัติ ห้องโดยสารของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้มีความทันสมัยและหรูหราขึ้น เบาะหนังแท้สีดำเดินด้ายสีส้มแบบสปอร์ตสามารถปรับไฟฟ้าได้ในหลายทิศทาง คอนโซลกลางออกแบบใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางแบบเรียลไทม์และการควบคุมผ่านเสียง ระบบเสียงจากลำโพงคุณภาพสูงให้มิติเสียงรอบทิศทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มระบบแสดงผลข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน นอกจากนี้ยังมีระบบ Ambient Light สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารและระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ในเรื่องของเครื่องยนต์ D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power Turbo ที่พัฒนาใหม่ให้มีกำลังสูงสุดถึง สองร้อย แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่องและนุ่มนวล รองรับการขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรดด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมด Terrain Management ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นหิน ดินโคลนหรือทรายระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่พร้อมคอยล์สปริง และด้านหลังแบบแหนบซ้อนขั้นพัฒนาให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นแต่ยังรับน้ำหนักได้ดี ระบบความปลอดภัยของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็มไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อม Stop and Go ระบบตรวจจับมุมอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง และถุงลมนิรภัยรอบคันถึง แปด จุดทั้งหมดนี้ทำให้มั่นใจได้ว่า D-Max รุ่นนี้พร้อมจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ปลอดภัยและไว้วางใจได้ ใครที่กำลังมองหากระบะที่ทั้งแกร่ง ประหยัดเชื่อถือได้และยังใส่เทคโนโลยีล้ำสมัย D-Max สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ที่เรานำมารีวิวกันในวันนี้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่และคลิปเด็ดจากวงการยานยนต์ทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ